บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่หก คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซฟ แจ่มจรัส โจงกระเบน จรรโลงใจ จรรยา จรลี จริต จ๊อกแจ๊กจอแจ จักรยานยนต์ จักษุ จับปลาสองมือ จาบัน จินตนาการ จิปโซฟิลล่า ฉกรรจ์ ฉงน ฉลองพระองค์ ฉัตร ฉันทลักษณ์ ฉายฉาน